โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมประมูลของกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วสนุกมากเลยนะผมนะก็วันนี้มาดูกันว่าเราเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะผมในการประมูลในวันนี้นะผมนะโอเคเราไปดูของที่เราจะไปซื้อกันก่อนเอ้ยขายกันก่อนซื้อเหี้ยเลยอ่ะเรามาดูของที่เราจะขายกันก่อนนะทุกคนอันนี้เท่าไหร่ครับผมอุ้ยร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขายครับผมสี่พันครับผมไปแล้วครับผมอันนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มมานิดหน่อยเอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันยังน้อยอยู่อันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์น้อยไปครับผมนะอันนี้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ขายไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นของที่มันไม่ค่อยแพงแล้วผมนะผมไม่ค่อยสนใจแล้วผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอันอื่นกันต่อครับผมไปวันนี้เราเล่นกันยาวนิดนึงครับผม <coughs> มาเรามาดูของซิว่าเป็นของแท้เลยของเก๊ของแท้เปล่าโอเคของเก๊นะผมนะเราก็นั้นทุกคนเห็นนะผมราคาเราก็ลดหวบเลยนะผมนะคือลดหวบเลยของเก๊ไอสัตว์โอเคต่อไปเป็นเจ็ตสเก็ตบอร์ดโอเคครึ่งชั่วโมงแล้วก็เหมือนจะมีอาป้าของเราผมมู่ให้มันเป็นดาบนะผมราคาหนึ่งพันสี่อุ้ยดีเลยอ่ะของก็ดีอ่าเราสามารถเอาของซ้ำเนี่ยไปแลกคุณป้าได้ครับผมนี่ผมก็แลกเป็นอันนี้แล้วกันเพราะผมมีแล้วก็ไปแลกได้ครับผมอ่าโอเคเราก็ไปเปิดเลยครับผมโอ้ดาบนะผมนะเย็ดเคเอาอะของที่เป็นอาวุธนะผมนี่อาวุธนะเราได้ดาบมาแล้วดาบคาตานะซามูไรพเนจรอย่าโอเคออนก่อนนะทุกคนเรามีของที่ยังไม่ได้เช็คอีกครับผมนี่ตรงนี้อันนี้เขาจะปัดฝุ่นนะผมดูซิว่าเป็นของแท้หรือของเก๊มาดูกันอืมเหมือนว่าจะเป็นของแท้นะผมนะราคาก็เพิ่มมานิดหน่อยนะผมโอเคถ้าของแท้ก็ดีไปโอเคมาเราไปเริ่มขายกันก่อนแล้วกันนะทุกคนมาเราขายอันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นของแท้เช็คไปแล้วนะผมนะแป๊บนึงนี่ขายโอเคอันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปล่อยแม่งไปอันเนี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมโอเคปล่อยอ่าอ๋ออะไรอะไรเด้งหน้าจอถูกขายไปแล้วเหรออันไหนอะอ๋อก็อันเดิมไม่ใช่เหรอโอ้ช่างมันแล้วกันไป มา วันนี้มีสินค้าอะไรมาขายบ้างวะ ขอเช็คก่อนวันนี้ โอเค วันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคนนะ ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เอ๊ะ แต่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอทุกคน ไม่งงนะเนี่ย โอเค เนี่ยมันมีรถด้วยแต่กูต้องเลเวลสิบก่อน โอ้โห เลเวลสิบสภาพ อ่า เราประมูลกี่ดาวดี มีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สามดาวนี่ใช้เงินประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกพันเหรอ โห มึงมึงอำกูเล่นปะเนี่ย หกพันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่าประมูลของทั่วไป ซึ่งจะมีของพวกนี้ต่างๆ ผมว่าประมูลหน่อยละกันตรงนี้ เพราะว่าเราโอกาสที่เราจะได้ของทองมันมีนะผมนะ โอเค ประมูลหน่อยละกัน มา โอเค จัดไปอย่าให้เสียทุกคน อ่อยเบ็ดแบบ โอเค เราว่าหนึ่งนะทุกคนนะ มัน มันนาน มัน นาน
Start me off now.
โอ้ย โอ้ย มันเป็นของบัคคาร่านี่หว่า อันเนี้ย เท่าไหร่วะ หกสิบเหรอ โอ้
Let the battle
I'm bidding.
อืม ไม่เกินพัน ผมให้ไม่เกินพัน เน็ตเป็นไรวะ เน็ตผมกากนะผมนะ
I'm bidding.
โอเค งั้นผมข้ามเลยแล้วกัน เพราะว่า มัน
I'm bidding.
Sold.
ผมว่าขาดทุน ผมไม่เอาดีกว่า มันเกินพันนะทุกคน ของดีมันผมไม่ค่อยเห็นอะ
It's disappointing, but I'll keep going.
ไหนไม่ ขาดทุนจริงด้วย โอเคครับผม ขาดทุน แต่เมื่อไรเราได้เลเวลมา เกือบขาดทุนแล้วกู นิดเดียวเอง โอ้ แล้วโทรศัพท์ผมเป็นไรเนี่ย อ๋อ ไปกันต่อทุกคน ช่วงนี้ผมลงหลายเกมแล้วมันแบบมันนี่มากทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ อ่า หาที่ชาร์จเน็ตแป๊บนึง เป็นไรอะ โอเค เราไปประมูลกันต่อทุกคน อ่า ไปหนึ่งนะทุกคน โอ้ย ค้างอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ ค้าง โอ้ ไม่ ค้างไปแล้ว แป๊บนึงทุกคน โอเค น่าจะหายค้างแล้วไป เราไปประมูลกันต่อทุกคน let's go ครับผม โอ้ย คลิปนี้นานนิดนึง เพราะว่าหลายคนอยากให้ผมทำคลิปนานๆ ผมก็อยากจะทำนานอยู่นะ ก็รอก่อนนะทุกคนนะ มา
Start me off now.
โห เฮ้ย อันนี้น่าจะดี เดี๋ยวผมขอเช็คราคาก่อน โอ้โห สี่ร้อย สามร้อย เฮ้ย มีของดีอยู่ข้างหน้าทุกคน เรืองแสงอยู่
I've had a feeling about this.
I'm bidding.
I'll take it.
เตะอาเจก่อนเลยสัตว์ ปราบก็ให้
I'm bidding.
เตะอีก ปรับก็ให้ เตะอีกได้ไหม เตะอีก กูเหมา เก้าพัน เตะแม่งหมดอะ
Once. Going twice.
เตะแม่งหมดอะผมอะ
Sold.
มาดู ได้ของดีไหม โห เย็ดแม่ ของไม่ดีก็ให้มันรู้ไป อื้อหือ ทุนหรือเปล่า ทุนหรือเปล่า มาดูครับ ดู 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 สีทองก็ผมดู ดู ดู สีทอง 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 โอ้โห อู้ สีทองหมดเลย ดูสิ กำไรหรือเปล่า นี่ แหกตาและแหกตูดดู กำไรโคตรๆเลย เตะแม่งทุกคนนะไอ้เหี้ย แล้วแน่นอนว่าด้วยความที่ของดีมันเยอะ ผมจะต้องเพิ่มช่องตรงนี้ โอเค ผมขอไปดูโฆษณาก่อนนะทุกคน เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะผม เพราะฉะนั้นขอตัดก่อน โอเค ผมก็ได้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน มันกำลังขึ้นนะผม อ่า ขึ้นมาแล้วผม ไป ยัด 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 อ้าว กล่องผมเต็มเหรอ ยัดได้แค่นี้ โอ้ อะไรวะ ยัดไม่ได้เลย โอ้ โอเค ตรงนี้เพิ่มได้ไหม อัพเก็บไปเลเวลห้าต้องจ่ายห้าดอลลาร์ อืม ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ทุกคน มา ขาย เหมือนเราจะขาดทุนนะก็พี่ชาย เราไม่ได้ขาดทุน เราต้องไปขายแยกอีกทุกคน นะ โอ้โห ของโคตรดี เลเวลก็เพิ่ม ที่ โอ้โห นี่ที่ทำงานใหม่อีก อือหือ เลเวลขึ้นกันรัวๆแล้วครับผมวันนี้ ทุกคนคิดว่า เออ พี่ ทำไมเงินพี่ไม่เพิ่มอ่ะ พี่ขาดทุนปะเนี่ย ไม่ได้ขาดทุนน้อง พี่แค่ต้องมาขายแยก ต้องย้ำอีกที โอเคครับผม อ่ะ รอกันก่อน เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน อ่า โอเค ราคาเจ็ดร้อยแล้วผมนะ ถึงเห็นอย่างนี้มันถูกนะ แต่มันขายแพงทุกคน เดี๋ยวเราสามารถที่จะไป เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปสามารถดูว่ามันเป็นของแท้หรือของเก๊ได้ด้วยครับผมนะ ถ้าเป็นของแท้ก็คุณก็เตรียมตัวที่จะรวยได้เลยครับผมนะ รวยแบบรวยโคตรพ่อโคตรแม่โคตรรวยเลยครับผมนะ โอเค ตรงนี้อัปเกรดได้แล้วทุกคน เราก็จะไปอัปเกรดกันก่อนเลย จากราคาพันห้า อัปเกรดเรียบร้อยครับผม เราจะได้มีที่ช่องเก็บเพิ่มมาอีกห้าช่องเป็นยี่สิบช่องครับผม แล้วก็เปิดบ้านตรงนี้อีกเก้าร้อยดอลลาร์ เหมือนว่าจะเป็นที่ซ่อมแซมแล้วทุกคนนะ อ่า เปิดกล่องแล้วครับผมได้อะไร อ๋อ มีกล่องให้เปิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เปิดแม่งเลย บับก็ให้ ได้เป็นเงินกับ เอ่อ อะไรนะ ไอ้ที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นพลังงานนะทุกคน เอาไว้เล่นนะ โอเค โอ้ ประมาณนี้เลย เอาละมา เรามาเช็คของกันดีกว่าครับผม เรามาดูซิว่าเป็นของเก๊หรือของแท้นะผม นี่ไปเลย เช็คปัดฝุ่นให้เรียบร้อย สิบห้านาทีครับผม โอเค แล้วเจอกัน แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคนจะมาซื้อของนะผมนะ โอเค ไหนดูซิ ซื้อราคาเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยขายไปเถอะไอ้เหี้ย ของอย่างนั้นอะ อันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเขาขายไปเถอะ ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว ผมขายดีกว่า ผมใจร้อนแล้ว เพราะว่าผมเสียเวลาผมเกินไป เพราะผมจะขายอย่างอื่นด้วยทุกคน เฮ้ย ไอ้สามพันนี่มันต้องเช็คไหมอะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ผมขอไปดูมันเช็คได้ไหม อ้าว ตรงนี้ก็กำลังอันนี้อยู่เลย โอเค งั้นผมขอดูโฆษณาเพิ่มอีกช่องนึงกัน โอเค ผมขอตัดก่อนทุกคน โอเค ผมก็ได้ดูโฆษณาไปที่เรียบร้อย ผมแม่งนานชิบหายนะ อันนี้มันต้อง มันต้อง อันนี้ไง นี่นี่นี่ บับก็ให้ครับผม โอ้โห หนึ่งชั่วโมง รอกันไป อ่า สามารถลดระยะเวลาได้ด้วยการดูโฆษณา โอ้ พอเลย ยี่กูดูเยอะพอแล้ว นะ ดูพอ ดูเยอะพอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าวันนี้ผมต้องทำอะไรอีกไหม เอ้ย ตรงนี้มันมีอะไรเพิ่มเนี่ย อัปเกรดเหรอ โอ้ย ได้เงินห้าร้อยมาด้วย เป็นเงินในบัญชีธนาคารของเราแล้วทุกคนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตอนนี้เรามีเงินทุนอยู่แค่ห้าพันนะทุกคนนะ ถ้าเราจะไปประมูลอีกรอบนึงนี่คือแบบนั่นแหละผม เดี๋ยวผมจะซื้อรถคันนี้นะครับผมนะ มัน มันเก็บได้เท่าไหร่วะ เก็บได้หกอันนะผมนะ แล้วก็มีแบบพวกแบบ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรห้าดอลลาร์วะ ไม่ใช่ห้าดอลลาร์ห้าเพชรไหนวะ อ๋อ มันก็คือรถผมนั่นแหละ อันนี้หนึ่งร้อยเป็นรถตู้ รถตู้อัปเชียน โอเคไหม เราไปประมูลกันต่อทุกคน ไป let's go เราจะมาประมูลอีกรอบนึงก่อนที่เราจะจบคลิปผม ผมมีเงินอยู่ประมาณห้าพันนะผมนะ ห้าพันจะซื้ออะไรได้บ้างวะ โอ้ มีอีเวนต์ใหม่บวกเข้ามาครับผมนะ อันนี้ประมูลอะไรอะ ราคาห้าพันหรอ ก็คือต้องประมูลให้ทันใช่ไหม ผมว่าผมยังไม่ไปก่อนแล้วกันนะ ไว้คลิปหน้าแล้วกัน อันนี้สองพัน เอ้ย อันนี้ดี แต่ต้องใช้พลังงานสิบห้า ไม่ใช่ปัญหา จัดไปดิ สองพันก็โอแล้ว นะ ผมมีห้าพันเองอะ เออ ใจดีกับผมหน่อยก็ดีเหมือนกัน มา
Start me off now.
ปราบก็ให้ อุ้ย ของเยอะนะนี่ ไอ้เหี้ยของคาสิโนอีกแล้วไอ้ด้านหลังนั่นอะไรนั่นน่ะ ราคาร้อยกว่าร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ เป็นราคาที่
Is this the one?
ราคาถูกอ่ะ ผมว่า
What?
ไม่เกิน ห้าร้อยได้ทุนแน่นอนที่เราได้ทุน
Right here.
What?
Right here.
มึงยังเถียงกูอีกหมอได้ทุนไง
What?
Right here.
หยุดได้แล้วไม่เกินห้าร้อยทุกคน พอได้แล้ว
Right here.
Right here.
มึงก็ยังจะ เอาไอ้สัตว์ห้าร้อยพอแล้ว
I'm done here.
Way out of my range.
Not worth it.
ก็ได้กูเพิ่มก็ได้อะ
What?
ราคามันไม่แพง
Victory feels so
จริงทุกคน
All right.
close.
Sold.
เนี่ยราคาถามว่าได้ได้ทุนไม่ได้ทุนทุกคนอ่าไม่เชื่อดูดูดูผมว่าได้ทุน อืมดูไม่เชื่ออ่าดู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 เห็นไหมผมบอกแล้วผมได้ทุนสามร้อยหกสิบเจ็ดดอลลาร์จัดไปดิเนี่ยผมได้ทุนเห็นไหมทุนหนาๆเลยอ่ะโอ้โหขายแม่งหมดไปเถอะขายให้หมดเลยไม่เอาแล้วเอาคือต้องมีสินค้าเก็บโอ้ยอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้เออเอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะความจริงผมไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่ทุกคนมันเปลืองทุกคนเข้าใจไหมมันเปลืองโอเคตอนนี้เราอัดได้กี่นาทีแล้วว้าใกล้จบซะแล้วสิทุกคนตอนแรกผมอยากอยากจะอัดนานกว่านี้แต่ว่า <laughs> นั่นแหละฮะโอ้โหต้องรออีกโอ้รับ quest ก่อนงั้นโอเคอ่าผมมีเงินทุนอยู่หกพันผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างอันนี้หนึ่งพันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อันนี้สองพันแบร์คือวิดีโอเกมอันนี้ก็ต้องเสี่ยงดวงซึ่งราคาก็น่าจะโอเคอ่าลองดูลองดูเสี่ยงดวงอีกรอบนึงมาเพราะอย่างไรก็จะเป็นรอบสุดท้ายอันนี้จริงๆนะรอบสุดท้ายจริงๆนะนึกว่าจะทำคลิปนานกว่านี้นะแต่ว่านั่นแหละครับผมทำหลายคลิปเอ้ยผมทำหลายเกมมันก็ต้องแบบ
Start me off now.
อันนี้หน่อย โอ้โหแล้วของคือแบบมีเรืองแสงไหมไม่มีสักอันด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
I've got a feeling I'll take it.
กูข้าม เลย
Mine.
I'll take it.
I'm in. I'm in. I'm in. Big win.
Sold.
ข้าม ผมว่าแม่งล้มละลายอ่ะ
Not the win I hoped for.
โอ้โหไอ้คุยทองก็เกือบแล้วกู
Take it in stride.
เกือบแล้ว ผมว่ามันไม่มีของเรืองแสงด้วยซ้ำไม่มีอะไรเลยทุกคน เฮ้ยขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงยังไม่ปิดคลิปทุกคนขออีกรอบนึงคือคือผมไม่ได้อะแล้วจะปิดทำเหี้ยอะไรใช่ไหมทุกคน อันนี้พันสิไม่เอาไม่เอาไม่ใช่อันนี้ ผมเอาตรงนี้ต่างหากเรา เอาอีกรอบเอาอีกรอบนึง แม่งยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยเหี้ย จะจบคลิปได้ยังไงใช่ไหมทุกคน ไอ้เหี้ยเกือบล้มละลายแล้วเมื่อกี้หืม
Start me off now.
ครับ เอ้ยอันนี้ดีหน่อย แต่มันจะดีเยอะหรือเปล่านี่ต้องดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ยมีของดีอ่ะ ห้าร้อยอันนี้ดีอยู่แล้ว โหเก้าดอลลาร์ ลูกบิด อันนี้ดีอันนี้ดี
Ready, set, bid.
ผมเบอร์เดิมเลย
Mine.
ยัด
I'm in.
ยัดต่อหน้าเลยโอ้ยดีสองอันเลยนี่หว่าเพิ่งเห็นโอ้โหตากู
I'm in. That's a hard pass.
สองอันเลยทุกคน
Once. I'm on. That's over my limit.
เอาอยู่แล้วเอา อยู่แล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
Another step closer.
คุ้มแล้วตรงนี้คือคุ้มเลย
Going twice.
คุ้มเลยเพราะแค่ชิ้นตรงกลางก็ห้าร้อยแล้วทุกคนมันเกินแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
Sold.
เรียบร้อย โอ้โห วันนี้กูมากับดวงจริงๆโอ้สีทองซะด้วยสองอันเลย สวยเดี๋ยวกูแม่งจะไปขายให้หมด โอเค ยัดยัดยัด แล้วก็ยัดยัดเข้าไปในตู้ ที่เหลือก็ขาย โอ้โหวันนี้มีของให้เช็คเยอะแล้วทุกคน โอเคก็จบประมูลเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคงั้นผมขออ่าเปิดตรงนี้ก่อน นะ นี่เห็นไหมโอ้ยเรารวยแล้วทุกคนรวยแบบ รวยแบบ พ่อตายเลยนะอืม นี่ครับผมนี่ โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย